อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินจัดทำนิยายเรื่องต่อไปด้วยนะคะ บ้านนิยายสมหญิง วันนี้นำเสนอเรื่องแค้นนี้ต้องชำระ แสงอาทิตย์แรกของวันสาดส่องผ่านทุ่งข้าวเขียวขจี รวงข้าวอ่อนไหวไปตามแรงลม ราวกับจะทักทาย ผู้คนที่กำลังตื่นขึ้นมา พบกับเช้าวันใหม่ ณ หมู่บ้านเล็กริมคลอง ดูสงบ ราวกับไม่มีสิ่งใด เคยแตกร้าวมาก่อน แต่ภายในเรือนไทย หลังใหญ่หลังหนึ่ง กลับเก็บซ่อนเรื่องราวที่ไม่มีใครอาจรู้ พิน หนุ่มวัยยี่สิบปลาย กำลังย่อตัวถอนหญ้า อยู่ในท้องนา เหงื่อของเขาไหลลงตามลำคอ จนเปียกเสื้อ เขาใช้แรงกายแทนยารักษาหัวใจที่ได้แตกสลายไป ตั้งแต่วันที่แก้วตา หญิงคนรักในวัยเยาว์ เธอหันหลังให้ด้วยถ้อยคำที่ยังติดอยู่ในความทรงจำ แก้วตา พิน ข้าไม่อาจอยู่กับเจ้าได้ หากเจ้ายังดื้อดึง ไม่ยอมฟังใครสักครั้ง เราต่างก็มีศักดิ์ศรี แต่ศักดิ์ศรีนั้นมันทำลายความรักของเราได้ ถ้อยคำวันนั้นยังคงก้องอยู่ในหัวของเขา เขาจำได้ว่าตนเองตอบโต้ พร้อมกับน้ำตาและความโกรธ พิน เคยพูดว่า หากเจ้าจากข้าไป เจ้าจะเสียใจไปชั่วชีวิต แต่แล้วความจริงกลับไม่เป็นดังคำท้าทาย เพราะคนที่เสียใจจนแทบลืมหายใจ นั่นคือพินนั่นเอง พิน เขาพยายามใช้ชีวิตไปข้างหน้า แต่ทุกย่างก้าวบนคันนา กลับพาใจของเขาให้วนเวียนอยู่กับหญิงสาวเพียงคนเดียว กลางวันนั้นเอง ขณะเขาเดินหาบน้ำกลับบ้าน ก็เห็นกลุ่มชาวบ้าน ยืนจับกลุ่มซุบซิบกันที่ท่าน้ำ สายตาหลายคู่ หันมามองเขาอย่างมีนัยยะสำคัญ ชาวบ้านคนหนึ่ง นั่นนั่นใช่พินลูกลุงศักดิ์หรือไม่ เจ้าหนุ่มที่เคยรักกับแก้วตา อีกคน ใช่แล้ว แต่ตอนนี้แก้วตาได้กลับมาอยู่บ้านแล้วนะ กลับมาในฐานะเมียของไพรพี่ชายพินเสียด้วย คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางอก พินยืนนิ่ง มือที่หิ้วถังน้ำสั่นไหว ราวกับน้ำหนักเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว เขาไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน แต่เมื่อก้าวขึ้นบันได ได้เห็นภาพที่อยู่ตรงหน้า ยิ่งตอกย้ำความจริง แก้วตาแต่งกายด้วยผ้าสิ้นเรียบร้อย กำลังยืนเคียงข้างไพร พี่ชายแท้ๆของเขา ทั้งคู่รับไหว้ญาติผู้ใหญ่ด้วยรอยยิ้ม พินยืนนิ่งราวกับถูกตรึง สายตาของแก้วตาเหลือบมาเห็นเขาเพียงแวบเดียว แต่แววตานั้นเต็มไปด้วยความสับสนและความอัดอั้นที่ไม่กล้าพูดออกมา พินคิดในใจ นี่หรือคือชะตาที่ฟ้ากำหนดให้ข้าต้องเห็นคนที่ข้ารักกลายเป็นเมียของพี่ชายตนเอง ยามค่ำคืนเรือนไทยเงียบสงัดมีเพียงเสียงจิ้งหรีดร้องระงม พินนั่งอยู่บนชานบ้านมองแสงจันทร์ที่สะท้อนผืนน้ำคลองสายตาเขามืดมนกว่าท้องฟ้ายามราตรีไพลเดินออกมาพร้อมขันน้ำเย็นในมือยิ้มกว้างด้วยความสุขสมชายหนุ่มที่เพิ่งแต่งงานไพล พินเอ็งไม่ดีใจหรือที่ข้ามีเมียแล้วครอบครัวเราจะได้อบอุ่นขึ้น พินฝืนยิ้มแต่หัวใจกลับสั่นไหวเหมือนจะระเบิด พินดีสิพี่ข้าดีใจด้วยนะ แววตาของเขากลับไม่อาจซ่อนความเจ็บปวดได้ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นแก้วตาเธอเดินออกมาด้วยแววตาที่ลังเลเมื่อสบตากับพินหัวใจทั้งคู่สั่นสะท้านราวกับถูกดึงกลับไปในวันที่ยังรักกันความเงียบกดดันบรรยากาศจนไพลต้องหันไปมอง ไพล แก้วตาเอ็งมานั่งนี่สิจะได้คุยกับไอ้พินด้วย แก้วตาฝืนยิ้มก่อนเอ่ยทักแก้วตา พินเจ้าสบายดีหรือ พินสบตาเธอเสียงในใจตะโกนลั่นแต่ปากตอบกลับว่า ข้าสบายดี บทสนทนาไม่กี่คำกลับเต็มไปด้วยความหมายที่ซ่อนเร้นพินอยากถามว่าทำไมเธอเลือกหนีไป และทำไมเธอกลับมาในฐานะเมียของพี่ชายเขาแต่เขานั้นไม่อาจพูดออกมาได้เพราะเกรงใจว่าจะทำร้ายหัวใจของทุกคนตรงหน้าหลังจากไพเข้าบ้านไปพักผ่อนแก้วตายังยืนอยู่กับพินเพียงลำพังความเงียบทำให้ใจทั้งสองสั่นระรัว พินเสียงสั่น เหตุใดเจ้าจึงต้องเลือกทางนี้แก้วตาเจ้ารู้หรือไม่ว่ามันทำให้ข้าเจ็บเพียงใด แก้วตากัดริมฝีปากน้ำตาคลอแต่ตอบสั้นๆว่า พิน อย่าถามเลย บางสิ่งข้าก็ไม่อาจเลือกได้ พินกำหมัดแน่นแววตาสะท้อนทั้งรักทั้งแค้น พิน หากฟ้ากลั่นแกล้งให้เราต้องเผชิญหน้ากันเช่นนี้ข้าสาบานว่าข้าจะไม่มีวันยอมแพ้ต่อชะตาเด็ดขาด คำประกาศนั้นกลายเป็นจุดเริ่มต้นของปมแรกเรื่องราวความรักที่กลายเป็นความแค้นได้ถูกจุดไฟขึ้นแล้ว รุ่งเช้าหลังคืนที่พินได้เผชิญหน้ากับอดีตอันแสนเจ็บปวดเขาตื่นขึ้นมาแต่เช้าเพื่อออกไปที่ท้องนาลมพัดทุ่งทำให้ข้าวผิวสวัยเหมือนระลอกคลื่นสีเขียวแต่ในใจของเขากลับหนักอึ้งราวกับมีหินก้อนใหญ่ทับอยู่พินใช้แรงกายไถดินถอนหญ้าจับคันไถ ด้วยมือที่เต็มไปด้วยแผลแต่ยิ่งเหน็ดเหนื่อยเพียงใดความเจ็บปวดในใจก็ไม่คลายลงเลยเขานั่งมองท้องฟ้าและนึกถึงภาพแก้วตาในชุดผ้าสิ้นเรียบร้อยยืนเคียงข้างพี่ชายเมื่อวานภาพนั้นเหมือนหอกแหลมที่แทงซ้ำไม่หยุดเสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้ไพลเดินหอบจอบกับเสียมมาแล้วมองน้องชายด้วยรอยยิ้ม พินเอ็งออกมาทำงานแต่เช้าอีกแล้วหรือพักบ้างก็ได้เดี๋ยวร่างกายจะไม่ไหว พินฝืนยิ้ม ข้าทำได้พี่ข้าไม่เหนื่อยหรอก แต่ในใจเขากลับตะโกนว่า ร่างกายเหนื่อยอย่างไรก็ไม่สาหัสเท่าใจที่ถูกหักหลัง เมื่อทั้งสองทำงานเคียงข้างกันไพลพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงจริงใจ ไพล เอ็งรู้ไหมข้าดีใจมากที่มีแก้วตาเป็นเมียนางเป็นคนเรียบร้อยอดทนข้าเชื่อว่าชีวิตของครอบครัวข้าจะมั่นคง ถ้อยคำนั้นทำให้หัวใจของพินบีบรัดจนแทบหยุดเต้นเขาหันหน้าหนีไม่ให้พี่ชายของเขาเห็นแววตาที่แดงก่ำพินเสียงตามดีแล้วพี่ ข้าขอให้พี่มีความสุข แต่ถ้อยคำนั้นไม่ใช่พรหากเป็นคำสาปที่เขาก้ำกลืนกลัดหนองไว้ในใจ คืนนั้นบนเรือนไทยใหญ่แก้วตานั่งซักผ้าที่ท่าน้ำดวงจันทร์สะท้อนเงาในน้ำเธอแอบทอดสายตามองเรือนเล็กของพินที่อยู่ถัดไปหัวใจของเธอสั่นสะท้านเสียงฝีเท้าเบาๆดังเข้ามาพินยืนอยู่ด้านหลังแววตาเต็มไปด้วยความรักและความแค้น พินเสียงแข็งเหตุใดเจ้าต้องเลือกทางนี้แก้วตา จะรู้ไหมมันทำให้ข้าทรมานเพียงใด แก้วตาหยุดซักผ้ามือสั่นน้ำตาคอเบา แก้วตาพินข้าไม่ได้เลือกทั้งหมด ทุกสิ่งเกิดขึ้นเพราะครอบครัวข้าเป็นหนี้และไพลยื่นมือช่วย หากข้าปฏิเสธครอบครัวข้าคงล้มละลาย พินกัดฟันแล้วความรักของเราล่ะ มันไม่มีค่าเลยหรือ แก้วตาเสียงสั่น มันยังอยู่ในใจข้าแต่ข้าไม่อาจย้อนกลับไปได้อีกแล้วพิน คำสารภาพนั้นยิ่งทำให้พินเหมือนถูกฉีกหัวใจเป็นชิ้นๆเขามองเธออย่างโกรธแต่ก็ปนรักที่ไม่เคยมอดดับ พินน้ำเสียงเจ็บปวด ถ้าเจ้าบอกว่าเจ้ายังรักข้าแล้วทำไมต้องกลายเป็นเมียพี่ข้าเจ้ารู้หรือไม่ว่ามันคือการเหยียบศักดิ์ศรีของข้าแก้วตาร้องไห้สะอึกสะอื้นเสียงนั้นดังไปจนไพลที่อยู่ในเรือนต้องออกมาดูไพลถามอย่างสงสัยนี่มันเกิดอะไรขึ้นพินเองพูดอะไรกับเมียข้า พินหันกลับไปมองพี่ชายด้วยแววตาที่ไม่อาจซ่อนความแค้นได้ พิน ไม่มีอะไรหรอกพี่แค่ข้าอดสงสารเมียพี่ไม่ได้นางทำงานหนักเกินไป พลายยิ้มเชื่อใจน้องชายโดยไม่รู้ว่าในรอยยิ้มนั้นซ่อนพิษร้ายที่พร้อมทำลายทุกสิ่งได้ คืนนั้นพินนอนพลิกตัวไปมา แววตาของแก้วตายังตามหลอกหลอน เขาเริ่มคิดในใจว่า หากพี่ชายได้ลิ้มรสความเจ็บปวด เช่นเดียวกันกับข้า มันถึงจะยุติธรรม ไฟในอกเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ แต่มั่นคง และไม่มีสิ่งใดจะดับได้ง่ายอีกต่อไป เรือนไทยหลังใหญ่ที่เคยคึกคักด้วยเสียงหัวเราะของพี่น้อง วันนี้กลับเงียบสงัด ราวกับมีเงาดำคลุมอยู่ พินนั่งเงียบอยู่บนชานบ้าน มองเปลวไฟในตะเกียง วูบไหว ขณะที่ไพลนั่งตำข้าวอยู่ไกลๆ แก้วตานั่งพับผ้า เสียงครกข้าวดัง ก้องในความเงียบอย่างกดดัน พินเหลือบมองแก้วตาเป็นระยะ ร่องรอยความรักเก่าทำให้หัวใจของเขาเจ็บปวดทุกครั้งที่เห็นเธอนั่งเคียงข้างพี่ชาย เธอไม่กล้าสบตาเขาตรงๆ แต่ก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ พินเสียงเย็น พี่ผ้าสิ้นผืนนี้สวยดีนะ เหมือนที่ใครบางคนเคยใส่เมื่อตอนเราออกงานบุญ แก้วตาชะงัก มือนิ่งขาพา ไพลหันไปถามด้วยความสงสัย เอ็งหมายถึงใคร พินยิ้มเยาะ ก็คนที่พี่รักไง จะเป็นใครคนอื่นเล่า แก้วตาก้มหน้าทันที ไม่กล้าสบตาพิน แก้วตาของไพลเริ่มมีเงาแห่งความสงสัย แต่เขาเลือกเงียบ ไม่อยากทำให้บ้านแตก บรรยากาศนั้นเหมือนเรือนที่เริ่มแตกร้าว เงียบแต่เปราะบาง คืนนั้นพินเดินออกไปที่ห้องเก็บของ และพบกล่องไม้เล็กๆ เปิดออกก็เห็นเข็มกลัดดอกแก้ว ที่เขาเคยมอบให้แก้วตาเมื่อครั้งยังรักกัน ของสิ่งนี้เขาคิดว่าหายไปแล้ว แต่กลับมาอยู่เรือนเดียวกันกับพี่ชาย พินหยิบมันขึ้นมากำแน่นในมือ ราวกับกำความแค้นที่ไม่มีวันปลดปล่อย วันต่อมาเป็นงานบุญใหญ่ที่วัดกลางหมู่บ้าน ผู้คนแต่งกายด้วยผ้าสิ้นไหม เดินถือพานดอกไม้ธูปเทียนไปทำบุญ ไพลจูงมือแก้วตาเดินเคียงข้างกันอย่างคู่ผัวเมียสมบูรณ์ ขณะที่พินนั้นเดินตามหลังใบหน้าเรียบเฉย แต่ดวงตานั้นเต็มไปด้วยความเจ็บแค้น เสียงซุบซิบของชาวบ้านดังรอบคืน นั่นไงแก้วตา นางเคยรักกับพินใช่หรือไม่ อีกคน ใช่แล้วใช่แล้ว แต่ตอนนี้นางกลายเป็นเมียพี่ชาย เสียงซุบซิบแบบนี้ไม่ดีนักหรอก ไพลได้ยินแววๆ ใจเริ่มหวั่นไหว เขาเหลือบมองเมียตนอย่างไม่มั่นใจ พินเองก็แอบยิ้มมุมปากเมื่อเห็นพี่ชายเริ่มไม่แน่ใจ หลังทำบุญเสร็จทุกคนกลับมานั่งรวมที่ศาลาวัด ไพลยกน้ำให้แก้วตาดื่มแต่พินพูดแทรกขึ้นเสียงดัง พิน พี่ น้องสะใภ้ข้าชอบน้ำเย็นแบบนี้มาตั้งแต่ก่อนแล้วข้ารู้ดี เสียงรอบข้างเงียบลงทันทีแก้วตาหน้าแดงก่ำไพลชะงัก หันมามองน้องชายอย่างเคลือบแคลง ไพลเอ็งรู้ได้ยังไงพินเรื่องเมียข้า พินยิ้มเย้ย ก่อนสมัยก่อนเราเคยสนิทกันนักนะ คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจ ทุกคนในวงสนทนามองหน้ากันไปมาเสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้งแก้วตาน้ำตาคลอรีบลุกเดินหนีออกจากศาลาไพลหน้าเคร่งเครียดหัวใจเริ่มมีรอยร้าวเขาไม่กล้าถามตรงๆแต่ความสงสัยยังฝังลึกในใจ เมื่อกลับถึงบ้านไพลเดินเข้าห้องเงียบๆแก้วตานั่งร้องไห้มือนางกุมอกแน่นไพลเสียงสั่นแก้วตา เจ้าบอกข้าตรงๆเถิดเจ้ากับพินเคยเป็นอะไรกัน แก้วตาสะดุ้งน้ำตาไหลพรากเธอไม่อาจตอบได้ทันทีพินที่ยืนแอบฟังอยู่นอกห้องสยะยิ้มอย่างผู้มีชัยชนะแดดยามสายส่องลงบนตลาดกลางหมู่บ้านผู้คนขวักไขว่ซื้อขายเสียงดังเจียวแจวกลิ่นปลาย่างข้าวหลามและผลไม้สุกคละคลุ้งแต่ในสายตาของพินนั้นตลาดวันนี้ไม่ต่างจากลานประหารเพราะเขาตั้งใจจะทำให้พี่ชายของเขาอับอายต่อหน้าผู้คน พินเดินเคียงข้างกับไพลและแก้วตาเขามองพี่ชายที่ยิ้มแย้มกับเพื่อนบ้านแล้วหัวเราะเบาๆอย่างเย้ยหยันในมือเขากำเข็มกลัดดอกแก้วที่เคยมอบให้แก้วตาอย่างแน่นราวกับจะใช้เป็นอาวุธเมื่อเจอแม่ค้าคนหนึ่งที่เคยรู้จักในอดีตพินจงใจยกเรื่องเก่าขึ้นมาเสียงดังพินแม่บุญศรียังจำได้หรือไม่ สมัยก่อนแก้วตาชอบให้ข้าซื้อกับข้าวและข้าวเหนียวมะม่วงกลับไปให้เสมอ แม่ค้าชะงักหันมามองแก้วตาอย่างตกใจไพลขมวดคิ้วทันทีไพลเสียงแข็ง พินเอ็งพูดอะไรแบบนี้ต่อหน้าคนอื่น พินยิ้มเยาะข้าพูดแต่ความจริงนะพี่หรือพี่ไม่อยากฟังความจริง เสียงฮือฮาของชาวบ้านดังขึ้นรอบๆแก้วตาหน้าแดงน้ำตาคลอเธอก้มหน้าหนีด้วยความอับอายชาวบ้านหญิงข้าว่าแล้วมันต้องมีอะไรจริงๆระหว่างสองคนนั้น ชายแก่น่าสงสารไพลแท้ๆเมียก็ไม่ซื่อสัตย์น้องก็ไม่ซื่อตรง คำพูดเหล่านี้เป็นดังคมดาบกรีดลึกลงในหัวใจของไพลเขากำหมัดแน่นเสียงหายใจดังที ไพลตะคอก พอเถิดพิน เองกำลังทำให้ข้าถูกคนทั้งตลาดหัวเราะเยาะ พินตวัดเสียง แล้วข้าล่ะพี่ จะรู้หรือไม่ว่าข้าต้องเจ็บปวดแค่ไหน ที่เห็นเมียเก่าของข้าอยู่เคียงข้างพี่ทุกวัน บรรยากาศในตลาดเงียบกริบ เหมือนเวลาหยุดเดิน ทุกสายตามองไปที่ครอบครัวนี้ ราวกับดูละคร บนลาน แก้วตาร้องไห้ออกมา วิ่งหนีออกจากตลาด ปล่อยให้สองพี่น้อง ยืนประจันหน้ากันด้วยแววตาที่แดงก่ำ คืนนั้นฝนตกพรำๆ ลมพัดแรง จนต้นไทรหน้าบ้าน ไหวโอน เสียงฟ้าร้องดังครืนครืน เป็นฉากหลังของความบาดหมางในเรือนไทย ไพรนั่งเงียบบนชานบ้าน มือกำดาบไม้ไผ่ที่ใช้ฝึกฟันอยู่ ข้างในแก้วตานั่งสะอื้นไม่หยุด น้ำตาไหลไม่ขาดสาย ส่วนพินยืนพิงเสา จ้องพี่ชาย ด้วยสายตาแข็งกร้าว ไพรเสียงต่ำ พิน เอ็งตั้งใจจะทำให้บ้านนี้แตกใช่หรือไม่ พิน บ้านมันแตกตั้งแต่วันที่พี่พาเมียเก่าข้ามาอยู่แล้ว ไพรตะโกน นางเงินเมียข้า เจ้าไม่มีสิทธิ์พูดเช่นนั้น พินกัดฟัน สิทธิ์หรือ หัวใจของข้ามันเคยเป็นของนาง พี่ต่างหากที่แย่งสิ่งที่ไม่ควรแย่ง คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าใส่กลางอกของไพร เขาลุกขึ้นยืน ก้าวเข้าหาน้องชายด้วยความโกรธจัด ไพร ระวังคำพูดของเองให้ดี ก่อนที่เลือดเนื้อเดียวกันจะกลายเป็นศัตรู พินยิ้มเย้ย ศัตรูหรือ บางทีเราอาจเป็นเช่นนั้น ตั้งแต่วันที่พี่แต่งงานกับแก้วตาแล้ว แก้วตาทนไม่ไหว รีบออกมาร้องไห้คุกเข่าต่อหน้าสองพี่น้อง แก้วตาเสียงสั่น พอเถิด อย่าให้ข้ากลายเป็นต้นเหตุของการฆ่าฟันกันเลย แต่พินไม่ฟัง เขาหันหลังเดินฝ่าฝนออกไป ทิ้งรอยเท้าที่เต็มไปด้วยความแค้นไว้บนลานดิน พลายยืนนิ่ง น้ำตาซึม ความเจ็บปวดทั้งจากเมียและน้องชาย รวมกันเป็นก้อนน้ำที่ทิ่มแทงหัวใจ พลายพึมพำ หากเองยังเดินทางนี้ต่อไป พิน วันหนึ่งเลือดพี่น้องคงต้องลัง เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น ราวกับสวรรค์ประกาศถึงความวิบัติที่กำลังจะตามมา ยามเช้ามืด หมู่บ้านยังคงเงียบสงัด มีเพียงเสียงไก่ขันกับเสียงหมาเห่าเบาๆ ฝนตกเมื่อคืน ทิ้งกลิ่นความชื้นไว้ทั่วลานบ้าน พินนั่งอยู่คนเดียวใต้ต้นโพ สายตาเหม่อมองหยดน้ำที่เกาะตามใบไม้ เข็มกลัดดอกแก้วในมือยังถูกกำแน่นจนเส้นเลือดปูด พินพึมพำ ทำไมฟ้าต้องการแกล้งข้าเช่นนี้ ความรักที่ข้ามีต้องกลายเป็นบาปต่อสายตาคนทั้งบ้าน ในขณะเดียวกันไพลเดินออกมาพร้อมกับดวงตาที่แดงก่ำร่องรอยการไม่แน่นอนชัดเจนเขาเอ่ยขึ้นด้วยเสียงสั่น ไพล พินเราต้องคุยกันเสียที พินไม่ตอบเพียงหันหน้าหนีแต่ไพลเดินเข้ามาใกล้แล้วพูดต่อว่า เจ้าจงบอกข้าตามตรงเจ้าแก้วตาเคยรักกันจริงหรือไม่ พินหัวเราะเยาะออกมาเสียงหัวเราะนั้นเต็มไปด้วยความขมขื่น พินพี่เพิ่งรู้หรือ ใช่แล้วนางคือรักแรกรักเดียวและรักที่ข้าไม่อาจลืมได้แต่วันนี้นางกลายเป็นเมียพี่ไปแล้ว ไพลนิ่งราวกับถูกฟ้าผ่าลงกลางใจเข่าทรุดลงนั่งบนชานบ้านกุมขมับน้ำตาคลอเบ้า ไพลเสียงแผ่วเหตุใดเจ้าไม่เคยบอกข้าเลยพินเหตุใดต้องปิดบังด้วย พินกัดฟันแววตาเต็มไปด้วยไฟแค้น พินเพราะความจริงไม่เคยสำคัญต่อพี่ วันที่พี่พานางมาอยู่เรือนนี้พี่ได้ถามข้าสักคำไหม บรรยากาศเงียบกดดันแก้วตาที่แอบฟังอยู่ น้ำตาไหลเธอรู้ว่าไม่นานความจริงทั้งหมดต้องถูกเปิดเผยค่ำวันนั้นหลังจบงานเลี้ยงเล็กๆที่บ้านไพลเรียกแก้วตาเข้ามาคุยตรงๆพินนั่งอยู่เพื่อฟังคำตอบไพลเสียงแข็งแก้วตาข้าอยากฟังจากปากของเจ้าเองเจ้ากับพินเคยมีอะไรกันหรือไม่ แก้วตาหน้าซีดเผือดมือกำผ้าซิ่นแน่นน้ำตาไหลไม่หยุดเธอพยายามกลั้นเสียงสะอื้น แก้วตา ใช่พวกเรารักกันมาก่อน คำตอบนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางอก ไพลตัวสั่นและมือสั่นจนแก้วน้ำในมือร่วงแตกลงบนพื้นไพลเสียงสั่นแล้วเหตุใดเจ้าถึงมาแต่งงานกับข้าหรือข้าเป็นเพียงเงื่อนไขที่เจ้าถูกบังคับแก้วตาทรุดลงคุกเข่าร้องไห้สะอื้นอีกครั้งแก้วตาพี่ไพลข้าไม่ได้อยากทรยศหัวใจตัวเองแต่ครอบครัวข้าเป็นหนี้มหาศาลหากข้าไม่แต่งงานกับพี่ครอบครัวข้าจะไร้ที่อยู่ไร้ที่พึ่งข้าไม่มีทางเลือกเลย พินฟังแล้วหัวใจสั่นสะท้านความจริงที่เขาไม่รู้มาก่อนได้ถูกเปิดเผยแล้วเขาน้ำตาเอ่อคลอแต่ถูกกลบด้วยความแค้นพินตะโกนแล้วเจ้าลืมสัญญาที่เราสาบานกันใต้ท่าน้ำวันเพ็ญไปแล้วหรือแก้วตา เจ้าสาบานว่าจะอยู่กับข้าตลอดชีวิตแต่สุดท้ายเจ้าก็เลือกเงินเลือกหนี้สินเหนือความรัก แก้วตากรีดร้องร่างสั่นสะท้านแก้วตาข้าลืมไม่ได้แต่ข้าต้องปกป้องพ่อแม่พี่น้องของข้า จะให้ข้าเลือกเพียงความรักและปลดปล่อยครอบครัวอดตายหรือ พิน เจ้าเข้าใจข้าสักนิดเถิด ไพลที่นั่งนิ่ง น้ำตาไหลอาบแก้ม เขามองทั้งสองคนด้วยหัวใจแตกสลาย เสียงขมขื่น เจ้าทั้งสองทำให้ข้ากลายเป็นคนโง่ ข้ารักนางสุดหัวใจ แต่กลับกลายว่าเป็นเพียงที่พึ่งยามจนตรอก พินหันไปหาพี่ชาย ดวงตาแดงก่ำ พิน พี่ อย่าคิดว่าข้าโกรธแต่แก้วตา ความโกรธส่วนใหญ่ตกอยู่ที่พี่ต่างหาก เพราะพี่ผลักสิ่งที่เป็นของข้าไป ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ไพลลุกขึ้นมือสั่นกำหมัดแน่น ไพล ถ้าเช่นนั้นต่อไปเราไม่ใช่พี่น้องกันอีก คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าซ้ำ พินหัวเราะทั้งน้ำตา แก้วตาทรุดลง ร้องไห้หมดแรง คืนนั้นเรือนทั้งหลังเต็มไปด้วยความเงียบงัน แต่ความเงียบนั้นไม่ใช่ความสงบ หากเป็นเงาของการแตกหักที่ไม่มีวันประสานกลับคืนได้อีก ลมเย็นพัดกลู่ผ่านทุ่งข้าว ราตรีมืดมิด มีเพียงแสงตะเกียง สลัวสลัวที่ชานเรือน ครอบครัวที่เคยอบอุ่น บัดนี้ได้กลายเป็นเวทีแห่งความแตกแยกแล้ว ไพลยืนอยู่กลางลานบ้าน มือกำด้ามมีดสั้น แน่น ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธและเสียใจ ส่วนพินนั้นยืนอยู่ตรงข้าม ใบหน้าของเขาทั้งเต็มไปด้วยน้ำตาและรอยยิ้มบิดเบี้ยว ไพลเสียงแข็ง พิน เอ็งคิดว่าการทำร้ายข้าจะเยียวยาหัวใจที่แตกสลายของเอ็งได้หรือไม่ พินตะโกนตอบ ไม่ใช่เพียงหัวใจหรอกพี่ แต่คือศักดิ์ศรี เจ้าพรากสิ่งที่ข้ารักที่สุด ข้าจะทำให้เจ้าลิ้มรสความเจ็บปวดได้บ้าง แก้วตาวิ่งออกมา คุกเข่ากลางลาน น้ำตานอง แก้วตาเสียงสั่น หยุดเถิด อย่าปล่อยให้ข้าต้องกลายเป็นต้นเหตุ ให้พี่น้องต้องฆ่ากันเลย แต่พินกลับตะคอกเสียงดังก้อง พิน เจ้าคือคนที่ข้ารัก และบาปของข้า แก้วตา หากไม่ใช่เพราะเจ้า เราคงไม่ต้องยืนอยู่ตรงนี้ ไพลเงียบไปชั่วครู่ สายตาสั่นไหว แต่ก็พูดต่อด้วยน้ำเสียงแน่วแน่ ไพล พิน ถึงเอ็งจะเป็นน้อง แต่ถ้าวันนี้เอ็งคิดจะทำลายบ้าน ข้าก็พร้อมปกป้องศักดิ์ศรีของตน เสียงลมพัดแรงขึ้น เหมือนฟ้าดินกำลังจับตาดู พินพุ่งเข้าหาไพล ทั้งสองปะทะกันกลางลานบ้าน เสียงมีดสั้นกระทบกันกับด้ามไม้ดังฉับฉับ แก้วตากรีดร้องด้วยความหวาดกลัว แก้วตา หยุดเถอะ ข้าขอร้อง แต่ไม่มีใครฟัง เสียงตะโกนด่าสลับกับเสียงหอบ หายใจดังสะท้อน ทั่วลาน พินตะโกน พี่ไม่คู่ควรกับนาง เจ้าคือคนที่ทำลายชีวิตข้า ไพลตะโกนตอบ แล้วเจ้าละพิน เจ้ากำลังทำลายเลือดเนื้อเดียวกัน การต่อสู้ดำเนินไปจนทั้งสองล้มกลิ้งลงบนพื้น จากฝนเมื่อคืน เสื้อผ้าเปรอะเปื้อน เต็มไปด้วยดินและเหงื่อ เสียงหอบดังราวกับสัตว์ป่า ทันใดนั้นไพลหยุดชะงัก มองหน้าน้องชายด้วยสายตาอันเจ็บปวด ไพลเสียงสั่น พิน ข้าไม่อยากสู้กับเอ็งเลย ข้ายังมีน้องชายที่ข้าเคยรักไม่ใช่ศัตรู พินชะงัก น้ำตาเอ่อคลอ เขายกมีดขึ้นและไม่อาจฟันลงไปได้ เพราะความรักเก่าที่มีต่อพี่ชายยังเหลืออยู่ลึกๆ แก้วตาอาศัยจังหวะนั้นพุ่งเข้ามาคุกเข่ากันตรงกลาง แก้วตาร้องไห้ พอเถิด หากพวกเจ้าจะฆ่ากัน ก็ฆ่าข้าเสียก่อน ข้าจะไม่ทน เห็นเลือดพี่น้อง ต้องหลั่งเพราะข้าอีก คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงกลางใจทั้งสอง ความโกรธเริ่มถูกกลบด้วยความสำนึกและเจ็บปวด พินทิ้งมีดลงบนพื้น ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา พิน ฟ้ากลั่นแกล้งให้ข้าต้องเสียทั้งคนรัก ทั้งพี่ชาย ข้าไม่เหลือสิ่งใดแล้ว เขาหันหลังกลับเดินออกจากลานบ้าน ฝ่าความมืดโดยไม่เหลียวหลัง ทิ้งเพียงรอยเท้าที่เปื้อนโคลนไว้เป็นหลักฐานของความแค้นที่ไม่สมบูรณ์ ไพลทรุดลงนั่ง น้ำตาไหลเงียบ แก้วตานั่งกอดอกตัวเอง ร่างสั่นสะท้านด้วยความรู้สึกผิด คืนนั้นหมู่บ้านเงียบสงัด แต่เสียงสะอื้นของคนทั้งสามยังดังก้องอยู่ในใจ ไม่อาจลบเลือนได้ ความแค้นไม่เคยนำพาความสุข มีแต่ทำลายสายใยครอบครัวและหัวใจของตนเอง